สวัสดีค่ะ นิพพรชินวงเขียวนะคะ ปวดเป็นที่ที่ขานะคะ ขาทั้งสองข้างนะคะ ที่เส้นเอ็นเนาะ มันแบบเวลานอนคืนแล้วมันจะปวดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ เก้าปีแล้วค่ะ เวลามันปวดมันทรมานแล้วเดินก็ไม่ถนัดอะค่ะ พอเดินได้สักหน่อยมันก็จะปวด แล้วบางทีเราเดินเดินอยู่เราก็ต้องหยุดหยุดเดิน เพราะว่าเนื่องจากพอมันเดินแล้วมันจะเสียวอะค่ะ มันเดินไม่ได้ เราก็พยายามไปหาหมอเฉพาะทางอะค่ะ เดินไม่ได้มาประมาณเดือนฝาก็ไปนวดไปรักษาโดยวิธีการนวด อาทิตย์ละสองครั้งอะค่ะ แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่อาการปวดในในเส้นเอ็นนะคะ มันไม่ยอมหาย มันก็ยังปวดอยู่ เราก็ยังทานยาอยู่ของโรงพยาบาล แต่ก็ยังไม่หายอะค่ะ พอดีรู้จักกับคุณบัวทิพย์อะค่ะ ท่านแนะนำให้ให้รู้จักกับสมุนไพร เผื่อสมุนไพรตัวเนี้ยจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยรักษาจากภายในสู่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็จะแนะนำตัวปลาซินสุยอะค่ะ แล้วก็ซินแปะฮ้อนะคะ แล้วก็ยาเม็ดพระรามค่ะ สามตัว ทานยามาตั้งเก้าปีก็ยังไม่ดี เอ๊ะ มาทานสมุนไพรตัวนี้มันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลองดูก็ได้ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสีย แต่ถ้ามันดีขึ้นเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานมาได้สามเดือนนะคะสุขภาพขาเราก็ดีขึ้น จากที่เรานอนปวดกลางคืนเราก็ไม่ปวด คือดีใจมาก ร้องไห้เลยค่ะ ดีใจที่เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น จากที่เราปวดมากๆ กลางคืนเรานอนเราต้องร้องไห้อะค่ะอ่าแล้วเรามาทานสมุนไพรแค่สามตัวเนี่ย ก็คือสุขภาพขาเราดีขึ้นเลย จากที่เราปวดมากๆ เราก็ไม่ปวด นอนก็สบาย หลับได้สบายเลยค่ะ อยากบอกให้เป็นบุญเนาะ เพราะว่าคนที่เขาทรมานน่ะ มันทรมานมาจากข้างใน ซึ่งไม่มีใครรู้กับเรา ก็ไปบอกต่อสามีให้สามีทานด้วย เขาก็รู้สึกว่าไม่บ่นปวดปวดนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีเงินเยอะแยะแต่สุขภาพเราเราแย่ เงินก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้ แต่ถ้าเรามีสุขภาพที่ดี เราอยากไปไหนเราก็ได้ไป อยากขอบคุณท่านประธานเนาะ ดร.เสกสรร ธีรวานิชนะคะที่ผลิตแล้วก็ค้นคว้าหาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อได้ช่วยให้คนหายหายเจ็บไข้ได้ป่วยจากการปวดนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัท พี อาร์ ไนน์ นะคะ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์สมุนไพรทุกๆตัว ที่ทางบริษัทผลิตมาให้ค่ะ